สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พามาดูอ้วนกับคุณแม่ทำงานนะคะ อยู่ในป่าอีกแล้วค่ะ <laughs> ป่าแล้วก็บ่อโคลนธรรมชาติของเรานะคะ ดูอ้วนกำลังเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ดูอ้วนของเราค่ะ อันนี้ผู้จัดการถ่ายคลิปนะคะ นู่นควานไม้อยู่ทางนู้นเนี่ยเล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ สนุกใหญ่เลยค่ะคุณแม่วงเดือน มองไม่เห็นอ้วนเลย อ้วนถูกบางหมดเลย นู่นค่ะ เห็นแต่ เห็นแต่อ้วนน้อยๆนะคะ <laughs> จับขาแม่ไว้ เฮ้ย สนุกอย่า สนุกสนานใหญ่เลยนะคะดู คุณแม่ก็สนุกด้วยนะคะ ควานสอนกับควานไม้ก็ต้องดูอยู่ห่างๆนะคะ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาจะเตลิดนะคะ เดี๋ยวจะควบคุมไม่ได้ค่ะ ต้องมีขีดจำกัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยตามใจเขาอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะคะ นี่เขาสนุกค่ะ จะมีเวลาคุณแม่เสียงคุณแม่ร้องนะ คือเขาเล่นนะคะ เล่นสนุกเขาก็จะมีเสียงแบบร้องมันดีใจสนุกสนานดูนะคะ ดูเตะน้ำแบบกระจายเลยนะคะ ดูอ้วน <laughs> ถ้าขึ้นนะ มันลื่นด้วยนะคะ ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณแม่ก็นี่ค่ะ จะเดินไปทางนู้นก็มีควานไม้ดักรออยู่นะคะ กลัวเล่นไปเล่นมาแล้วก็อย่างว่าแล้วล่ะค่ะ จะเตลิด ดูอ้วน โอ้ย ขึ้นได้ไหมเนาะ หนักพุงไหมเนาะ ดูท่านี้นะคะ ท่านี้ชอบมากเลยนะคะ ถ้าหัวทิ่มไปนี่ โอ้โห ฮากระจายเลยล่ะค่ะ นะคะ อ้วนเป็นช้างแดงอีกแล้ววันนี้ โอ้โห ดูเขาทำนะคะ ดูหูนะคะ
น้องบอกตัวอยู่นี่ก็ฮะก็จะหาบอดแต่กี้ไม่เป็นตอนนี้
ค่ะ มีอีกมุมหนึ่งนะคะ นั่งอะค่ะ นั่งก็ติดพุง พุงใหญ่ๆ <laughs> เขามีความสุขค่ะกับธรรมชาตินะคะ ก็ปล่อยเขาแบบธรรมชาติ ให้เขาเล่นแบบแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ต้องบังคับ ดูไหลไหล โอ้อ้วน <laughs> ช้างอ้วนตกน้ำแล้วค่ะนู่น โอ้ย สนุกใหญ่เลย ดูหน้าตานะคะ หน้าตาแบบ อื้อหือ อารมณ์ดีคึกคัก ได้เล่นกับคุณแม่ เอ้ย มีคุณแม่เป็นเกราะป้องกันนะคะ ดูค่ะ อื้อหือ เล่นแบบสบายใจอะค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามี มีแม่เป็น เป็นอะไรอะ เป็นแบ็คให้นะคะ ไม่ต้องกลัวแบบสิ่งอันตรายค่ะ คือเขาก็จะเล่นแบบเพลิดเพลินยิ่งกว่าเดิมนะคะ มีควานสอนนะคะ สังเกตการณ์อยู่ทางนี้ค่ะ ควานไม้ก็อยู่ทางโน้นนะคะ ดูคุณแม่ แม่ก็มีความสุขนะคะ ได้เล่นกับลูก ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ เขาจะได้ไม่เครียดนะคะ การทำงานแบบนี้ก็ ก็มันก็ดีอะค่ะ คือไม่ทำให้เขาเครียดนะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็ไปมัดกุกกักเหมือนเดิมอะค่ะ ก็มันจะเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างนี้นะคะ ทุกวันนะคะ หนูอ้วนยังติดใจบ่อโคลนอยู่ โอ้โห <laughs> ช้างก็ตัวอ้วนๆนะคะ โคลนก็สีแดงอีก เอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วน นี่ค่ะ จะขึ้นลื่นนะคะ ขึ้นไม่ได้ จะขึ้นได้ไหมเนาะ โอ้ย โอ้ย เอา อ้วน โอ้ย <laughs> น่าจะช่วย มีคนช่วยดันดาขึ้นนี้น่าจะดีนะคะ น่าจะขึ้นง่ายนะคะ เพราะว่าลื่นไงค่ะ โอ้ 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 โอ้ย ขึ้นมาได้แล้วค่ะ เอ้ย เก่งจังเลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรามาแอบถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ตรง เนี่ย เรามาดัก คือมาดักตรงนี้ด้วยค่ะ <laughs> นะช่วยพี่ควานดักตรงนี้ด้วยนะคะ กลัวถ้าเขาเล่นเตลิดแล้วเขาจะวิ่งมาทางนี้ แล้วก็สามารถช่วยดักได้นะคะ แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ คุณแม่ก็ยังคงเล่นต่อนะคะ กับหมูอ้วนของเราค่ะ ดูค่ะ ปรึกษากันว่าจะพากันไปเที่ยวที่อื่นแน่เลยค่ะ เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ไม่ประมาทดีที่สุดค่ะ ดูนั่ง <laughs> ดูค่ะ เอ้ย สนุกใหญ่เลยลูกชายนี่ สนุกทั้งแม่ทั้งลูกเลย เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ให้ผ่อนคลาย นุ่นควานไม้ก็จะอยู่ทางนู้นค่ะ อยู่คนละมุมเลยค่ะ ช่วยกันนะคะ นี่ อื้อหือ อุ้ยดากแม่ อุ้ยดากแม่ โอ้ยแม่ทับ แม่ทับ <laughs> นี่ค่ะ ลุกแล้วค่ะ จังหวะ จังหวะเหมือนเขาจะไปแล้วนะคะนั่นนะ แต่ว่าควานไม้รู้ค่ะ เรียกไว้แล้วค่ะ ไม่งั้นก็จะเดินไปเฉยเลยนะคะ คือว่าเขาเล่นแบบเต็มที่แล้วเตลิดอะค่ะ เราจะเดินออกไปแล้วนะคะ ทำงานเสร็จแล้ว เย้ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวจะไปที่กกหลักคุณแม่แล้วนะคะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอาบน้ำหรือไม่อาบนะคะ ต้องไปดูนะคะ ว่าคุณแม่วงเดือนนี่ ถ้าพอกไว้อย่างนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขามัดไว้ในวัดป่าอาเจียงนะคะ แล้วก็จะมียุงเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมากัด กัด กัดแม่แม่วงเดือนนะคะ บริเวณท้องนะคะ เลือดตุงทุกวันเลยนะคะ ถ้าเขามีเกราะป้องกันอย่างเงี้ย อย่างเช่นดินโคลนอย่างเงี้ยค่ะ ยุงก็จะกัดไม่ค่อยจะเข้าอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินนะคะ เป็นเคลือบอย่างเงี้ย ส่วนเวลาเราจะเอาไปลงน้ำ ไปเล่นน้ำ ไปกินน้ำ ก็ล้างออกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าผิวเดิมของคุณแม่เป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าช้างเขาจะมีปฏิกิริยาคือถ้าคันก็จะถูพวกต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ฉีดน้ำไปเขาถูไปอย่างเงี้ยก็ออกค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เราจะเดินไปแล้วค่ะ เดินต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ กลัวเลอะเหมือนกันค่ะ <laughs> ดูสิคะ โอ้ย มีแต่นี่นะคะ ถ้าติดเสื้อผ้านี่โอ้ แดงจึงกึงเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องระมัดระวังนะคะ ต้องไปแบบระมัดระวังช้าๆ เอ้ย ได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ทางเดินไม่ค่อยจะดีด้วยค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ถ้าภาพคือคือขักๆนะคะ คือถ้าภาพแบบสายไปสายมานะคะ <laughs>
น่ะซอเนี่ยอ้วนกี่วะให้นึงให้นึงหุ่นซอจีไม่วะขี้
นี่เป็นพูดภาษาสวยนะคะ คือให้น้าสอน ให้ควานสอนนะคะ เรียกอ้วนไปค่ะ กลัวอ้วน ระแวงอ้วนอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะคะนี่ กลัวค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ ช้างตัวผู้ด้วยนะคะ มีงาด้วยค่ะ ถึงจะยังเด็กก็ ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ต้องระวังตัวเองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปทางนู้นค่ะ เพราะว่าทางนี้แฉะค่ะ ตรงที่ช้างลงน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตาลายนิดนึงนะคะ กล้องขยับไปขยับมาหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ขึ้นมาได้แล้วค่ะ อืม ถึงแล้ว ถึงกกหลักแม่วงเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะผูกคุณแม่ไว้นะคะ แล้วก็ให้กินหญ้ากินอ้อยเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็จะให้ควานสอนพาอ้วนกลับบ้านนะคะ ไปที่โรงช้างของอ้วนนะคะ เนี่ยค่ะ ป่าร่มรื่นนะคะ แต่ยุงเยอะมากค่ะ ยุงเต็มเลยค่ะ ผูกไว้เดี๋ยวเอาอ้อยเอาหญ้าให้เขากินนะคะ ช้างแดง พี่ควานก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็ตรงกันข้ามเลยก็จะเป็นสุสานช้างนะคะ ของวัดป่าเจียงสุสานช้างคือช้างที่ตายแล้วนะคะ แล้วเขาเอาไปถมใช่ไหมคะ ไปฝังดินไว้ แล้วก็จะขุดตรงที่ฝังนะคะ ขุดเอากระดูก แล้วก็มาใส่ไว้เนี่ยค่ะ ในคล้ายๆหมวกเนี่ยค่ะ ของแต่ละเชือกแต่ละเชือกนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ